สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม ตามนัดค่ะ พ่อนนทบุรีสองคู่บนล่างค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าเป็นเลขสายของพ่อค่ะท่านผู้ชมค่ะ สายของพ่อค่ะ สองคู่บนล่างจะได้เฉพาะวันหวยออก เพิ่นว่าจังซี่ค่ะ หรือว่าจะได้ยามกลางคืนค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้างวดหนึ่งหลุดงวดหนึ่งค่ะ เพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะท่านผู้ชมที่ FC ได้ยินน้ำเชียร์กับพ่อสัมภาษณ์กันค่ะ เอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของพ่อนนทบุรี น้ำเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อที่ส่งแนวทางให้น้ำเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียร์กับเก้ามาเชียร์ในเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังพ่อกันเลยเด้อค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า
ฮอดบ้านไปพ่อ
ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว
ฝนตกบ่ค่ะ
ห้วย ไอ้ตกตั้งแต่เช้าพุ้นแหม
โอ้ ค่ะ เป็นจังไดบ้านเฮา คือกรุงเทพฯบ่พ่อ
บ่ บ่ บ่
<laughs> มาแล้วอยากเมียบ่นี่ เมียมาแล้วอยากกลับไปนนทบุรีบ่นี่พ่อ
ไปคือเก่าหั่นล่ะ มาธุระแล้วก็กลับ
ไปคือเก่าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถืกรางวัลงวดนี้ กลับมาอยู่บ้านเฮาเลยเด้อพ่อ
โอ้
โน่
เป็นจังบุญนะใครเนาะ
<laughs> อันใดก็บ่สู้บ้านเฮาเนาะพ่อ
แม่น บ้านเฮามันหาง่ายกินง่าย
ค่ะ อันใดก็บ่สู้บ้านเฮา
ขอให้กินบ่ได้เด้ ต้องดิ้นรนตั๊ว
แม่นอยู่พ่อ ค่ะ อันเอิ้นข้ามเคียงฮั้วก็บ่ได้คือบ้านเฮาเนาะพ่อ
แม่น
<laughs> เอาพ่อบาดนี้ เลขสายวันหวยออกค่ะ พ่อบาดนี้เป็นตัวใดก็พ่อ
82 กับ 95
82 กับ 95
เออ
อันความเป็นมามันเป็นจังใดก็พ่อ เข้าดีบ่
เขาเจ้าพ่อก็บ่ทันได้ไอ้นั่น พ่อก็หัวก็งวดแรกคือกัน แต่รวมเขาเจ้าเว้า เขาเจ้าว่าเข้างวด หลุดงวด เข้างวด หลุดงวด แต่ว่างวดครั้งหนึ่งมันหลุด
ถ้างวดว่าหันหลุด งวดนี้ก็ต้องเข้าตัวเนาะพ่อ
แม่น
ถ้าตาม
แต่ว่าเลข คนเว้า เลขสามตัวว่า เลขสามตัวหั่น เขาเจ้าให้ 192 บ่
192 เลขสามตัว
เลขสามตัวเป็น 192 แต่ว่าเลขไอ้จับคู่หั่นเขาเจ้าให้ 95 กับ 82
ค่ะ
แต่ว่า 95 พ่อบ่มัก มันบ่เข้าแต้ม คันเอฟซีมักก็จัด แต่ว่าพ่อมักนี่คือ 82 กับ 92
82 กับ 92
แม่น
19 เลยพ่อ
19 ก็มักคือกัน 81 ก็มักคือกัน
19 คัน 12 อะเด้พ่อ
มักคือกัน เพราะว่าเลขนี่ เลขสายของพ่อเขาเจ้ายืนยันมาสองเนี่ย เพราะ
ค่ะ
ตามที่พ่อเคยติดตามนี่ มันก็หลุดแค่งวดเดียว งวดสองเนี่ยบ่หลุดดอก
ค่ะ บนล่างบ่พ่อ
แม่น บนล่าง
บนล่าง
บาดนี้ผู้ใดมีเลขบนแม่นๆ หรือเลขอันล่างแม่นๆ ก็ไปตัดเอา
ค่ะ
แต่ว่าสำหรับพ่อ พ่อบ่กล้าตัดดอก พ่อกล้าเว้าแต่ว่า 95 เนี่ย พ่อบ่มักแค่นั้น
เพิ่นให้มาก็คือ 82 95 192 พอเพิ่นก็วิเคราะห์มา พ่อนนทบุรีเพิ่นบ่มัก 95 ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
บ่แม่นว่าบ่มัก มันเป็นเลขที่ว่าบ่เข้าแต้มนะ
อ๋อ ค่ะ มันบ่เข้าแต้มพ่อ
แต่ว่าแต้มพ่อมันก็หลุดยากคือกันเด้
ค่ะ
มันก็หลุดยากคือกัน ที่เขาเจ้ามักก็จัดโลด
ค่ะ ถ้ามักก็จัดเด้อค่ะ
พ่อก็สิจัดอยู่ แต่ว่าสิจัดหน่อย
ๆ ค่ะ แต่ว่า 192 นี่นำเชียร์ตัดให้อยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ 19 92 12 ค่ะ บนล่าง ค่ะ บนล่าง โอ้ เพิ่นก็ได้มาเลขสามตัวหางเดียวเนาะพ่อ
แม่น
พ่อเคยถามบ่พ่อ เลขสามตัวเคยเข้าบ่ค่ะ
โอ้ย เข้าเด้ โอ้ย เขาเจ้าให้มาเนี่ย มันแบบว่ามันได้ เขาเจ้าให้เลขบ่หลายหางนะเขาเจ้าก็ว่าเข้า
ค่ะ ค่ะ ให้บ่หลายคู่เด้อค่ะท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งค่ะ
เพราะว่าก็พ่อสิไอ้ว่ามัก 28 29 นี่ เพราะว่าเลขวิ่งตัวยืนยันเขาเจ้ามา มันมาสองเนี่ยนั่นเสีย มาสองพ่อก็เลยแบบว่าปักใส่นี่เลยเห็นไหม
พ่อ เอฟซีถามว่าสายยืนยันที่เฮาปล่อยวิ่งสอง อันพ่อเพิ่นเน้นมาสองบนหรือสองล่างค่ะ
ไอ้ คันมันสองนี่ คันมันไปติด เขาเจ้าอาจารย์ผู้ใดให้มาติดเลขล่างนั่นก็ค่อยไปเน้นล่าง คันสมมุติว่าเขาเจ้าให้ สมมุติว่าเขาเจ้าให้ 8 มาล่างสิแม่นบ่ ก็ค่อยจั่งไปเน้นใส่ล่าง
ค่ะ
คันสมมุติว่าเขาเจ้าให้ 8 มาบน ก็ค่อยไปเน้นใส่บนจังซี่นะ ความคิดของพ่อเป็นจังซี่
สรุปว่าบนล่างไปเลยพ่อ ตัวเดียว
เพราะว่าพ่อนี่บ่กล้าการันตี เพราะว่าพ่อบ่เป็นคนเว้าเอาปากเอาจังซี่นะ
โอ้
เพราะว่างวดวันหนึ่ง งวดเมื่อกี้นี่ เลขวิ่งพ่อมันหลุดแม่นบ่
ค่ะ
งวดนี้สิให้พ่อการันตี พ่อบ่กล้า พ่อเป็นคนจังซี่ บ่แม่นว่าสิเห็นแก่ได้ บ่แม่นว่าสิเห็นแก่เว้าแก่ว่า
ค่ะ เฮาต้องรองวดหน้าก่อน เฮาจั่งค่อยสิเว้าได้เนาะพ่อ
แม่น สิเว้าหยังก็สำรวมอยู่จังซี่นะ บ่แม่นว่าสิไอ้หลมปากเว้าโลด ประมาณนี้บ่เอานะ
เดี๋ยวมันสิเสียเนาะพ่อ
เสีย ตั้งแต่เฮารักษาศีลห้าอยู่ปานนี้ ลางเทื่อมันก็ยังเผลอพลาดไป ไปเนี่ย เห็นบ่งวดคนหนึ่ง ก็เว้าหม่องหลอนๆ จังซี่ล่ะโลด บ่ได้เว้าว่านั่น แล้วก็บ่ได้ว่า โอ้ย เลขเข้า เลขเข้า บ่ว่าจังซั่น
ค่ะ เอาพ่อบาดนี้ ก็นี่ก็เป็นสายของพ่อเด้อค่ะ เพิ่นให้มา เอาทุกคู่โลดค่ะท่านผู้ชม ถ้าสมมุติว่าเลข 95 พ่อบ่เข้าแต้ม เทื่อมันออกจังซี่ เฮาจะบ่ได้เสียโอกาสเนาะพ่อ
จ้า ค่ะ บาดนี้คันห้านี่ ไปเบิ่งใน 11 คู่บนล่างอะ ว่า ค่ะ ห้ามันมีจักตัว มันติดหยังแหน่
ค่ะ
บาดนี้เก้ามันมีติดหยังแหน่ แปดมันมีติดหยังแหน่ สองมันมีติดหยังแหน่ มันอยู่ในหั่นล่ะ
โอ้
คันเอฟซีไอ้นั่นก็ตัดเอาอยู่ในหั่นล่ะ
ค่ะ น้ำเชียร์ก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อพ่อ
จ้า
ค่ะ ขอบพระคุณพ่อหลายๆ โชคดีเด้อพ่อ ให้ถืกรางวัลใหญ่ค่ะ
จ้า จ้า
ค่ะ ขอบคุณหลายๆ พ่อ สวัสดีค่ะ
จ้า
เอาค่ะท่านผู้ชม สองคู่บนล่าง 82 95 ค่ะ นี่คือสองคู่บนล่าง เพิ่นให้สามตัวมานำเด้อค่ะ สามตัวก็คือ 192 เม็ดเดียวค่ะ น้ำเชียร์ก็เลยตัดให้เอฟซีนะคะ เป็นเลขบนล่าง เลขบนล่าง 19 12 92 ค่ะท่านผู้ชม 92 ถ้าแม่นตัดนี่ค่ะ 19 12 บ่มั่นใจว่า 92 พ่อชลบุรีมีบ่ ดับเนาะ
ครับ
แต่ว่านี่มีค่ะท่านผู้ชม นี่เพิ่นว่าสองคู่นี่ สองคู่นี่เข้างวดเว้นงวด งวดว่างหันบ่เข้าเด้อค่ะท่านผู้ชม งวดนี้เพิ่นก็เว้าไปตามสูตร เพิ่นว่าอาจจะเข้า เพราะว่าให้มันถืกงวดเว้นงวดค่ะท่านผู้ชม
งวดว่างหันบ่เข้า งวดนี้สิเข้า ครับ
สองคู่ 82 กับ 95
ต้องมีให้เห็นครับผม
ค่ะ เบิ่งไปก่อนก็ได้เนาะ เพราะว่าเฮายังบ่ทันได้เห็น
ครับ
ค่ะ เบิ่งไปก่อนค่ะท่านผู้ชม เอาค่ะท่านผู้ชม ก็ได้เห็นกันแล้ว เลขสายของพ่อค่ะ สองคู่ เลขสองตัวเด้อค่ะท่านผู้ชม งวดนี้เบิ่งไปก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม เบิ่งไปก่อนค่ะ ดูไปก่อนค่ะ แต่ว่าเพิ่นว่างวดว่างหันมันหลุดเด้ค่ะ เพิ่นจะเข้างวดเว้นงวดค่ะ งวดว่างหันหลุด งวดนี้ก็น่าจะเข้านะค่ะ สำหรับตามสูตรเพิ่นมาจังซี่ค่ะ เพิ่นเว้าจังซี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้อง FC โชคดีทุกท่านเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ นำเชียร์กะนำเสนอแต่ละอาจารย์แต่ละเซียนกะเป็นเพียงแนวทางให้พี่น้องได้รับชมรับฟังทุกๆงวด ทุกๆมื้อพร้อมกันท่านผู้ชมค่ะ ขอบพระคุณเซียนและอาจารย์ทุกท่านที่เพิ่นมอบแนวทางให้นำเชียร์ทุกงวด และ FC เข้ามารับชมรับฟังทุกงวด ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้กะสวัสดีค่ะ